สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าของตะวัน คลิปนี้จันทร์จ้าก็มีนิยายมาฝากเช่นเคยค่ะ โดยคลิปนี้จันทร์จ้าจะพาไปพบกับความรักที่จากคำว่ารำคาญกลายเป็นความคิดถึงแบบไม่รู้ตัว เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ บังเอิญรัก เสียงนาฬิกาปลุกดังลั่นห้องมาตั้งแต่7 โมงเช้า แต่เจ้าของห้องยังคงนอนขดตัวใต้ผ้าห่มยังไม่รู้เรื่องรู้ราว มือเรียวโผล่ออกมาโบกไปมาอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะฟาดใส่ปุ่มปิดเสียงอย่างแรง และทุกอย่างก็กลับเข้าสู่ความเงียบสงบอีกครั้ง เวลาบนหน้าปัดเลื่อนผ่านไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเลข 8.15 กระพริบวาบอยู่บนหน้าจอ โทรศัพท์สั่นคลืดคลืดพร้อมกับข้อความแจ้งเตือนใหม่ ประชุม9 โมงนะ อย่าสายอีกล่ะ แพรวาสะดุ้งตื่น แทบจะเด้งออกจากเตียงทันทีที่เห็นข้อความนั้น ใจเต้นแรงเหมือนมีใครมาทุบกลองอยู่ในอก โอ๊ย ตายแล้ว เธอร้องลั่น กวาดตามองไปรอบห้องที่เต็มไปด้วยกองเสื้อผ้า หนังสือ และต้นไม้กระถางเล็กที่กำลังเหี่ยวเฉา ภาพในกระจกสะท้อนให้เห็นผมเผ้ายุ่งเหยิงเหมือนรังนก เธอวิ่งถลาเข้าห้องน้ำ แปรงฟันไปพลาง สะอื้นเบาๆไปพลาง เพราะวันนี้มีประชุมใหญ่แท้ๆ แต่เธอดันตื่นสายจนได้ ชีวิตฉันมันช่างบัดซบอะไรอย่างนี้เนี่ย เธอแต่งหน้าแบบเร่งด่วนที่สุดในประวัติศาสตร์ อายไลเนอร์ข้างหนึ่งหนา อีกข้างบางจนแทบไม่เห็น ริมฝีปากสีชมพูซีด ถูกทาลิปสติกแบบสั่นๆ ไปคนละทิศละทาง เธอคว้าสูทที่ยังไม่ได้รีดยับยุยี่ กระเป๋าสะพาย และแก้วกาแฟเย็นที่ซื้อมาค้างไว้จากเมื่อคืน ก่อนจะวิ่งพรวดออกจากห้อง โดยไม่ทันสังเกตรองเท้าที่สวมอยู่ด้วยซ้ำว่าเป็นคู่เดียวกันหรือเปล่า โถงลิฟต์ชั้น 20 เต็มไปด้วยความเงียบสงบ แพรวากดปุ่มรัวๆ จนประตูค่อยๆเปิดออก เธอสูดหายใจเข้าลึกๆ พอเห็นว่าลิฟต์กำลังจะปิดลงไปยังชั้นล่าง รอด้วยค่ะ เธอวิ่งพุ่งเข้าไปเต็มแรงและปัก เสียงชนดังสนั่น จนเธอเซถลาไปข้างหน้า กาแฟในมือสาดโครมใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวสะอาดของชายหนุ่มที่ยืนอยู่ตรงกลางลิฟต์เต็มๆอะ ขอโทษค่ะ แพรวารัวคำพูด มือสั่นพยายามล้วงทิชชู่ออกมาเช็ดให้ แต่ยิ่งถูคราบสีน้ำตาลก็ยิ่งเลอะเทอะ ชายคนนั้นตัวสูงโปร่ง ใบหน้าคมสันในชุดสูทเข้ารูป เขามองเธอด้วยสายตาเรียบเย็น ดวงตาคมกริบเหมือนมีมีดบางเฉือนอากาศ คุณรู้ไหมว่านี่เสื้อตัวโปรดผม น้ำเสียงทุ้มต่ำ เอ่ยอย่างชัดถ้อยชัดคำ แพรวาหน้าเสียทันที ฉันขอโทษจริงๆค่ะ ฉันรีบไปทำงานก็เลย ไม่ต้องครับ เขายกมือกันเล็กน้อย น้ำเสียงยังคงราบเรียบ ยิ่งเช็ดยิ่งแย่ เธอหยุดมือทันที แต่อาการเก้อเขินทำให้ปากเธอเผลอพูดสิ่งที่ไม่ควรออกไป ก็ใครใช้ให้มายืนขวางตรงนี้ล่ะคะ ชายหนุ่มหันมามองยังไม่อยากจะเชื่อ ผมแค่ยืนอยู่เฉยๆ บรรยากาศในลิฟต์เงียบกริบ อึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก จังหวะนั้นเอง เสียงติ้งดังขึ้น เมื่อประตูลิฟต์เปิดออกชั้นล่าง ทั้งคู่เดินออกมาด้วยท่าทีแข็งกร้าวไม่สบตา ด้านหน้ามีแท็กซี่คันหนึ่งขับเข้ามาจอดพอดี สายตาของทั้งสองหันไปทางเดียวกันทันที ฉันเรียกก่อน ทั้งสองตะโกนออกมาพร้อมกันเป๊ะ แท็กซี่หันมามองแล้วรีบขับหนีออกไปทันที ทิ้งไว้แต่ความเงียบงันและความเขินอายที่แฝงอยู่ แพรวาถอนหายใจแรง วันนี้มันวันซวยอะไรกันเนี่ย ชายหนุ่มเหลือบมองนาฬิกาข้อมือพลางพึมพำเบาๆแต่ชัดเจนพอจะให้เธอได้ยิน ขอให้ผมไม่ได้เจอคุณอีกเลย แพรวากัดฟันตอบกลับทันที ฉันก็หวังแบบนั้นเหมือนกันค่ะ ทั้งคู่หันหลังแยกย้ายไปคนละทาง แต่โชคชะตาไม่ยอมปล่อยให้เป็นเช่นนั้น สองร่างเดินเข้าสถานีรถไฟฟ้าเดียวกันโดยไม่รู้ตัว หลังจากเช้าที่วุ่นวายจนหัวฟู แพรวารู้สึกว่าชีวิตเธอวันนี้คงไม่มีอะไรจะซวยไปมากกว่านี้แล้ว แต่โชคชะตากลับแอบหัวเราะอยู่ข้างหลัง เพราะเรื่องซวยจริงๆเพิ่งจะเริ่มต้น เย็นวันเดียวกัน แพรวาเดินลากสังขารกลับมาที่คอนโด ร่างกายหมดแรงจากการประชุมอันยาวนาน บวกกับสายตาเพื่อนร่วมงานที่แอบหัวเราะเมื่อตอนเช้า เพราะอายไลเนอร์ข้างหนึ่งหนา อีกข้างบางจนเห็นชัด ว่าลนลานแค่ไหน เธอถอนหายใจยาว ถึงบ้านสักที มือเอื้อมไปกดรหัสประตูห้อง แต่ยังไม่ทันเข้า ก็ได้ยินเสียงติ๊ดติ๊ดของประตูห้องตรงข้ามที่กำลังจะเปิดออกเช่นกัน แพรวาชะงักไปชั่ววินาที ประตูตรงข้ามค่อยๆเปิด เผยให้เห็นใบหน้าคมคายในชุดลำลองสบายๆของผู้ชายคนเดียวกับที่เธอสาดกาแฟใส่ในลิฟต์เมื่อเช้า ดวงตาคมของเขาช้อนขึ้นมาสบตาเธอพอดีราวกับโชคชะตาจงใจกลั่นแกล้ง คุณ แพรวาหลุดเสียงตกใจออกมา ธันวาหยุดนิ่งไปชั่วขณะก่อนเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย ห้องตรงข้าม บรรยากาศเงียบไปครู่หนึ่งมีเพียงเสียงแอร์ที่เป่าลมเย็นออกมาอย่างกวนใจแพรวารีบพูดตัดบท อย่าบอกนะว่าคุณเพิ่งย้ายมาอยู่ห้องนี้ แล้วจะให้บอกว่าอะไรครับ ธันวาตอบเรียบๆมือข้างหนึ่งถือถุงของใช้เล็กน้อยเหมือนเพิ่งย้ายเข้ามาจริงๆแพรวายกมือทาบอกถอนหายใจแรงราวกับโลกทั้งใบกลั่นแกล้งเธอ บ้าไปแล้วแน่ๆทำไมต้องเป็นฉันด้วยนะ ธันวามองสีหน้าเว่อร์ๆของเธอแล้วแอบหัวเราะในลำคอเบาๆก่อนพูดพลางไขกุญแจเข้าห้อง ใจเย็นครับ ผมก็ไม่ได้อยากจะบังเอิญเจอคุณอีกหรอก ดีค่ะเพราะฉันก็ไม่ได้อยากเห็นหน้าคุณเหมือนกัน แพรวารีบเถียงกลับ รู้สึกเหมือนต้องรักษาศักดิ์ศรีไว้แม้ในใจจะเต้นแรงประหลาดที่ได้เห็นเขาในชุดสบายๆแบบนี้ ธันวายกยิ้มมุมปากบางๆไม่ตอบโต้แต่เดินเข้าห้องไปเงียบๆปล่อยให้แพรวายืนค้างอยู่หน้าห้องด้วยหัวใจเต้นรัวไม่เป็นจังหวะ คืนนั้นแพรวาพยายามกล่อมตัวเองว่าไม่เป็นไรหรอกเพื่อนบ้านก็แค่เพื่อนบ้านเดี๋ยวก็ไม่ค่อยได้เจอหรอก แต่ทุกครั้งที่เดินออกมาหน้าห้องทีไรก็ต้องเผชิญหน้ากับเขาแทบทุกครั้งบางทีกำลังจะกดลิฟต์เขาก็เดินมาพอดีบางทีลงไปซื้อน้ำเธอก็เห็นเขาเลือกของอยู่ตรงชั้นเดียวกันและทุกครั้งบรรยากาศจะเต็มไปด้วยความเงียบอึดอัดที่น่าขันจนกระทั่ง เย็นวันหนึ่งลิฟต์เกิดขัดข้องชั่วคราวทำให้ทั้งสองต้องยืนรอพร้อมกันตรงโถงทางเดินยาวเหยียดแพรวาพึมพำเบาๆราวกับบ่นกับตัวเอง ที่นี่ก็มีตั้งหลายร้อยห้องทำไมต้องห้องตรงข้ามกันด้วยกันไม่รู้ ธันวาเหลือบตามามองก่อนเอ่ยเสียงเรียบแต่แฝงรอยขำ ก็บังเอิญไงครับ คำตอบสั้นๆนั้นทำเอาแพรวาสะอึกไปครู่หนึ่งแล้วหันหน้าหนีเพราะไม่รู้ว่าควรจะหงุดหงิดหรือหัวเราะดี เช้าวันจันทร์ที่ควรจะสงบกลับเต็มไปด้วยเสียงก้องแก้งดังลอดออกมาจากห้อง 2003 แพรวาที่กำลังจะออกไปทำงานสะดุ้งโหยงรีบหันไปเคาะประตูอย่างแรงคุณจะซ่อมบ้านทั้งตึกหรือไงคะ เธอร้องถามประตูเปิดออกเผยให้เห็นธันวาในเสื้อยืดสีเรียบกางเกงวอร์มขาสามส่วนมือยังถือไขควงอยู่เขายกคิ้วยังไม่สะทกสะท้าน แค่ติดชั้นวางไม้ครับไม่คิดว่ามันจะดังขนาดนั้น แพรวามองเลยไปเห็นเศษไม้เกลื่อนเต็มหน้าห้องพลางถอนหายใจ นี่ห้องคุณหรือเวิร์กช็อปโรงงานไม้คะ ธันวาหัวเราะเบาๆไม่ตอบ แต่ยื่นชั้นวางที่เพิ่งประกอบเสร็จมาให้ดู จะว่าไปคุณน่าจะต้องการนะ เห็นห้องรกกว่าผมอีก แพรวาหน้าเหวอทันที อุ๊ย แอบส่องห้องฉันเหรอ ไม่ได้ส่องหรอกครับ วันก่อนคุณวางถุงขยะหน้าห้องไว้ตั้งครึ่งวัน ผมแค่บังเอิญเห็นด้านในถุงนิดหน่อย เธอเถียงไม่ออก ได้แต่หน้าแดง รีบหันหลังเดินหนี แต่เสียงธันวาก็ดังตามมา ถ้าอยากได้ชั้นวาง ผมทำให้ก็ได้นะครับ ฟรี แต่มีข้อแม้ แพรวาหันกลับมา อะไรอีกล่ะ ขอกาแฟเย็นแก้วหนึ่งทุกเช้า บรรยากาศที่ควรจะตึงเครียด กลับกลายเป็นเหมือนเกมเล็กๆ ระหว่างเพื่อนบ้านคู่นี้ วันต่อมา แพรวาก็วางกาแฟไว้หน้าห้องเขาจริงๆ แต่ดันเขียนโน้ตแนบไปด้วยว่า ไม่ใช่สตาร์บัคหรอกนะ อย่าบ่น ธันวายิ้มมุมปาก พอถึงตอนเย็น เขาก็เอาชั้นวางไม้มาวางหน้าห้องเธอ พร้อมโน้ตตอบกลับว่า ไม่ใช่อีเกียหรอกนะ อย่าบ่น เสียงกริ่งประตูห้อง 2002 ดังขึ้นตอนเกือบ3 ทุ่ม แพรวาที่กำลังนอนแผ่บนโซฟาสะดุ้งเฮือก รีบวิ่งไปเปิดประตู อะไรอีกคะคุณ น้ำเสียงกึ่งหงุดหงิดกึ่งง่วง ประตูเปิดออก เผยให้เห็นธันวาถือชามแกงร้อนๆอยู่ในมือ ทำกับข้าวเยอะเกินไปครับ เลยเอามาแบ่ง แพรวาชะงักไปนิด ก่อนจะเลิกคิ้วอย่างระแวง แน่ใจนะคะว่าไม่ได้ใส่ยาพิษ คุณนี่ระแวงเก่งจริง ธันวาหัวเราะในคอ และเดินสวนเข้าไปวางบนโต๊ะเหมือนบ้านตัวเอง ไม่ลองก็คงไม่รู้หรอก กลิ่นหอมลอยขึ้นมาทันทีที่เปิดฝาหม้อเล็กๆ แพรวากลืนน้ำลาย หยิบช้อนตักชิมคำหนึ่ง ดวงตาเป็นประกาย อร่อย นี่คุณทำเองจริงๆหรอ ครับ ผมอยู่คนเดียวมาตั้งหลายปี ไม่ทำเองก็คงอดตายไปนานแล้ว บรรยากาศในห้องที่ปกติเต็มไปด้วยความวุ่นวาย กลับเงียบลงอย่างประหลาด มีเพียงเสียงช้อนกระทบชาม แพรวากินอย่างไม่สนใจมาดเรียบร้อย ส่วนธันวาก็นั่งพิงพนักโซฟา มองเธอด้วยรอยยิ้มบางๆ มองอะไรคะ เธอถามขึ้นทันที ก็มองคนที่กินข้าวเหมือนเพิ่งหนีสงครามมา แพรวาหัวเราะพรืด เผลอสำลักจนไอแคกๆ ธันวารีบยื่นแก้วน้ำให้โดยอัตโนมัติ นิ้วทั้งสองสัมผัสกันเพียงแผ่วเบา แต่กลับทำให้หัวใจของแพรวาเต้นผิดจังหวะขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผล ขอบคุณค่ะ เธอพูดเสียงเบา พลางก้มหน้าลงเหมือนจะซ่อนอะไรบางอย่าง ช่วงเวลาสั้นๆ ที่ควรจะเป็นเพียงการแบ่งอาหารธรรมดา กลับกลายเป็นค่ำคืนแปลกๆที่อบอุ่น จนแพรวาเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่อยากให้เขากลับห้องตัวเองเลย ก่อนกลับ ธันวาเหลือบมองโต๊ะทำงานที่เต็มไปด้วยเอกสารกองพะเนิน ทำโปรเจกต์อยู่เหรอครับ แพรวาพยักหน้าเหนื่อยๆ ใช่ค่ะ งานเสนอพรุ่งนี้แต่ยังไม่เสร็จเลย ธันวานิ่งไปอึดใจก่อนเอ่ยขึ้นเรียบๆ งั้นผมช่วยได้นะครับ อย่างน้อยก็อ่านทวนให้ได้ คำพูดที่เหมือนจะเป็นเรื่องเล็กๆ กลับทำให้แพรวารู้สึกเหมือนได้ที่พักใจเล็กๆ ท่ามกลางความวุ่นวายของชีวิต เธอเหลือบตามองเขาแล้วเผลอยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว วันถัดมา แพรวานั่งก้มหน้ากดแป้นพิมพ์เสียงดังปาบปาบจนโต๊ะสั่น เอกสารกองพะเนินข้างตัวทำท่าจะถล่มลงมาได้ทุกเมื่อ เสียงหาวยาวดังออกมาหลายครั้งติดกัน ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูห้องดังขึ้นท่ามกลางความเงียบยามดึก เธอสะดุ้งก่อนจะเดินไปเปิดประตูด้วยสภาพผมฟู เสื้อยับ ใบหน้าหมองคล้ำ คุณอีกแล้วเหรอ แพรวาพึมพำเมื่อเห็นธันวาถือแก้วกาแฟร้อนๆมาให้ เห็นไฟห้องคุณยังไม่ดับ เลยเดาว่าคงยังไม่นอน เขายื่นแก้วให้พลางยิ้มบางๆ นี่กาแฟสด ผมต้มเอง ดื่มแล้วตาสว่างแน่นอน แพรวาชะงักไปเล็กน้อย แต่สุดท้ายก็รับมาด้วยความจำใจ ขอบคุณนะคะ แต่ฉันทำงานอยู่จริงๆนะ ไม่ได้มีเวลามาเล่นกับคุณหรอก ธันวาเดินเข้ามาในห้องอย่างหน้าตาเฉย ผมก็ไม่ได้จะมาเล่น จะมาช่วยต่างหาก ช่วย คุณช่วยฉันได้ตรงไหน ก็ตรงที่คุณพิมพ์ผิดไง เขาเอื้อมหยิบกระดาษจากกองงานขึ้นมาแล้วชี้ให้ดู คำนี้ตกสระอี แพรวาอ้าปากค้าง นี่คุณสอดรู้สอดเห็นเกินไปแล้วนะ ธันวาหัวเราะเบาๆ ก็ดีกว่าปล่อยให้คุณโดนหัวหน้าดุไม่ใช่หรอ แพรวาหน้าแดงจัด แต่ทำเป็นหันไปมองจอคอมแทน ฉันไม่ใช่เด็กๆนะคะ ไม่ต้องมายุ่ง ไม่ยุ่งก็ได้ เขาตอบพลางเดินไปนั่งโซฟา เปิดมือถือไถไปมาเหมือนไม่สนใจ แต่ไม่นานนักก็พูดขึ้น อ้อ ถ้าคุณยังเว้นวรรคผิดอีก หัวหน้าคงได้ปวดหัวแน่ แพรวาหันขวับ คุณนี่มันกวนจริงๆเลย เสียงหัวเราะทุ้มต่ำดังสะท้อนในห้องเงียบๆของค่ำคืนนั้น ทั้งสองนั่งอยู่ด้วยกัน เธอทำงาน ส่วนเขาก็นั่งอยู่ไม่ไกล ราวกับเป็นการเงียบขรึมที่สบายใจอย่างประหลาด จนกระทั่งงานเสร็จ แพรวาทรุดตัวลงพิงพนักเก้าอี้ ถอนหายใจยาว ในที่สุดฉันก็ทำเสร็จแล้ว ธันวาลุกขึ้น เดินไปวางมือเบาๆบนหัวเธอ เก่งมาก คำพูดเรียบง่าย กลับทำให้หัวใจของแพรวาเต้นแรงกว่าเสียงพิมพ์ดีดที่ดังมาทั้งคืน เธอเงยหน้ามองเขา แต่รีบเบือนสายตาออกไปแทบจะทันที ขอบคุณ แล้วก็ขอโทษที่หงุดหงิดใส่เมื่อกี้นะคะ เธอเอ่ยเสียงเบา ธันวายิ้มบาง ผมชินแล้ว บรรยากาศอบอุ่นแผ่วเบาแทรกอยู่ในห้องพักเล็กๆที่เคยเต็มไปด้วยความวุ่นวาย และนั่นเป็นครั้งแรกที่แพรวาเริ่มเผลอคิดว่าการมีเพื่อนบ้านแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน เช้าวันจันทร์ แพรวาในชุดทำงานเรียบร้อยพิเศษกว่าทุกวัน กำลังนั่งรถไฟฟ้าด้วยสีหน้าที่พยายามทำตัวสงบเสงี่ยม ทั้งที่ในใจเต็มไปด้วยความกังวล วันนี้บริษัทมีการประชุมใหญ่ พร้อมเปิดตัวโครงการใหม่ และเธอจำเป็นต้องเข้าไปช่วยงานเบื้องหลัง ทั้งตื่นเต้น ทั้งกดดันจนแทบหายใจไม่ทั่วท้อง ขออย่าให้มีเรื่องซวยๆเพิ่มขึ้นอีกเลย สาธุ เธอพึมพำกับตัวเอง แต่โชคชะตากลับไม่ฟังเสียงขอร้องของเธอ ทันทีที่เดินเข้ามาถึงโรงแรมหรู สถานที่จัดงานสัมมนา แพรวาก็ต้องชะงักค้าง เพราะสายตาของเธอไปสบเข้ากับร่างสูงในสูทสีเข้มคุ้นตา ธันวา เขายืนพูดคุยกับผู้จัดงานอย่างเป็นทางการ ใบหน้าคมสันดูสุภาพกว่าทุกครั้งที่เจอในคอนโด จนเธอแทบไม่เชื่อว่านี่คือคนเดียวกับเพื่อนบ้านเจ้ากวนข้างห้อง ไม่นะ บอกทีว่าไม่ใช่ แพรวากระซิบกับตัวเอง แต่แล้วเสียงใครบางคนก็ดังขึ้นข้างหลัง คุณธันวา ขอบคุณมากนะครับ ที่ยอมมาช่วยงานเราในครั้งนี้ เหมือนสายฟ้าฟาดกลางใจ เขาไม่ได้มาเล่นๆ แต่เป็นบริษัทคู่ค้าที่มาร่วมงานกับบริษัทของเธอจริงๆ ธันวาเหลือบตามาเห็นเธอพอดี ริมฝีปากยกยิ้มบางๆ ที่ทำเอาแพรวาหงุดหงิดขึ้นมาทันที อ้าว เจอกันอีกแล้วนะคุณเพื่อนบ้าน แพรวาหน้าเสียแทบกลืนลิ้น บังเอิญเกินไปแล้วไหมคะเนี่ย แต่ยังไม่ทันได้หาเรื่องหนี เสียงหัวหน้างานฝ่ายกิจกรรมของเธอก็ดังขึ้น คุณสองคนรู้จักกันเหรอครับเนี่ย ดีเลย งั้นคุณกับคุณธันวานี่แหละ เป็นตัวแทนของเราทั้งสองบริษัท จับคู่เป็นทีมทำกิจกรรมในวันนี้ ฮะ ทั้งคู่ร้องออกมาพร้อมกัน ทุกสายตาหันมามอง แพรวาหน้าแดงก่ำ ในขณะที่ธันวาหัวเราะเบาๆ เหมือนกำลังสนุกกับสถานการณ์ จะดีเหรอคะ ฉันว่า ดีสิ หัวหน้าตอบทันที ถือว่าได้สร้างทีมเวิร์กไปในตัวเลย แพรวาถอนหายใจแรง รู้สึกเหมือนฟ้าแกล้งซ้ำซ้อน แต่ธันวากลับหันมาหยอดด้วยน้ำเสียงทุ้มๆข้างหู ก็อย่างที่ผมบอก เราเจอกันเพราะโชคชะตา แพรวาเบ้ปาก โชคชะตาบ้าบอสิมิว่า
นิยายกำลังสนุกเลย แต่จันจ้าง่วงแล้ว ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ